วันที่ 10 มีนาคม พุทธศักราช 2566 เวลา 9:45 น.ตามเวลาท้องถิ่นของกรุงเทลอาวีฟรัฐอิสราเอล ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จออกจากโรงแรมที่ประทับกรุงเทลอาวีฟไปยังโรงแรมเดดซีโฮเทล ใช้เวลาเดินทาง 2 ชั่วโมง 10 นาที ระยะทาง 166 กิโลเมตร เพื่อทอดพระเนตรทิวทัศน์ของทะเลสาบเดดซีและลักษณะความแตกต่างของชั้นเกลือแร่แต่ละชนิดที่ตกผลึกเป็นชั้นๆ สามารถสังเกตเห็นได้ด้วยตาเปล่าได้อย่างชัดเจนสำหรับทะเลสาบเดดซีตั้งอยู่ตรงพรมแดนระหว่างราชอาณาจักรฮัชไมจอร์แดน รัฐอิสราเอลและเขตเวสต์แบงก์ของปาเลสไตน์ ทะเลสาบเดดซีอยู่ในระดับต่ำกว่าน้ำทะเลปานกลางประมาณกว่า 400 เมตร ซึ่งถือว่าเป็นจุดที่ต่ำที่สุดในโลก ได้รับสมญานามว่าทะเลที่ไม่มีวันจม มีความเข้มข้นของเกลืออยู่สูง ทำให้คนสามารถลอยตัวในเดดซีได้อย่างสบายโดยไม่จมน้ำ เนื่องจากมีแร่ธาตุที่มีความเข้มข้นค่อนข้างสูง เช่น แมกนีเซียม แคลเซียม โบรไมต์ และโพแทสเซียม เป็นต้น แร่ธาตุที่เจือปนอยู่นี้ทำให้น้ำมีความเค็มมากที่สุดในโลก และน้ำในทะเลสาบเดดซีที่อุดมไปด้วยแร่ธาตุเป็นที่รู้จักอย่างโดดเด่นในการบำรุงผิว กระตุ้นการไหลเวียนระบบโลหิตในร่างกาย รู้สึกผ่อนคลาย ช่วยในการรักษาโรคผิวหนังและโรคไขข้อต่างๆ ส่วนโคลนบริเวณทะเลสาบเดดซีจะมีผู้คนนิยมนำมาทากันทั่วตัว โดยถือได้ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ธรรมชาติที่ช่วยในการรักษาผิวพรรณ นอกจากนี้น้ำในทะเลสาบเดดซียังได้รับความสนใจจากนักวิจัยและนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลก ศึกษาและเก็บตัวอย่างจากก้นทะเลลึกนำไปศึกษาเพื่อประโยชน์ทางการแพทย์ ใช้ประโยชน์ทางอุตสาหกรรม และผลิตเครื่องสำอาง ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ธรรมชาติที่ช่วยในการรักษาผิวพรรณด้วย อันหนึ่งในตอนค่ำของวันอังคารที่ 7 มีนาคม พุทธศักราช 2516 ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี พระราชทานพระวโรกาสให้ นางสาวพรรณภาจันทราลม เอกอัครราชทูตณกรุงเทลอาวีฟ เฝ้าถวายเลี้ยงพระกระยาหารค่ำ ณ ภัตตาคารจอร์จแอนด์จอห์นในโอกาสเสด็จเยือนรัฐอิสราเอล ระหว่างวันที่ 4 ถึง 17 มีนาคม พุทธศักราช 2516 เพื่อทรงปฏิบัติพระกรณียกิจทางวิชาการในงานด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์ โดยทรงมีพระปณิธานในการนำความรู้ต่างๆ มาพัฒนาประเทศและยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน